หัวข้อไลฟ์ในวันนี้นะครับก็คือถ้าคุณมี สาม ข้อนี้ มีสิทธิ์สอบผ่านแน่นอนครับ ซึ่งเนื้อหาที่ผมจะมาไลฟ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Ebook เล่มหนึ่งนะครับที่ผม เคยเขียนไว้ชื่อว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง เคล็ดลับสำหรับคนเก่งกฎหมายครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็จะรวบรวมเคล็ดลับและข้อคิดในการเรียนการสอบกฎหมายทำยังไงให้สำเร็จ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ สาม ข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีข้อเสนอตอนท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับคนที่มาฟังย้อนหลังนะครับ เอามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับทำเดี๋ยวนี้กับเดี๋ยวทำผลลัพธ์สุดท้าย ต่างกันมาก หมายความว่ายังไง คือคำว่าทำเดี๋ยวนี้กับคำว่าเดี๋ยวทำเนี่ยมันคล้ายกันมากนะครับ มันใช้คำว่าเดี๋ยวเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่ารู้ไหมครับว่าพลังแห่งการลงมือทำเนี่ยมันทรงพลังมากๆนะครับ สังเกตได้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนนะครับ เขาจะเป็น นักลงมือทำ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรที่เร็วมากๆนะครับ คิดปุ๊บทำปั๊บ คิดปุ๊บทำปั๊บ ซึ่งมันก็จะต่างจากคนที่ล้มเหลวนะครับ เขามักจะมีข้ออ้างให้กับตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็จะอ้างสารพัดสิ่งนะครับ ฝนตกฟ้าร้องทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็หยุดกลางคันซะแล้ว ถ้าเราเป็นคนแบบนี้โอกาสสำเร็จเนี่ยน้อยแน่นอนครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าในใจของคุณน่ะ มีแต่คำว่า ทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้เนี่ย ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะมาเดี๋ยวนี้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าถ้าเกิดว่าในใจคุณบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือก็ได้ เดี๋ยวค่อยท่องมาตราก็ได้ เดี๋ยวค่อยนู่นนี่นั่นก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ความสำเร็จมันก็จะเดี๋ยวทำเช่นกัน มันก็จะเดี๋ยวเกิดขึ้นเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่ขยันนะครับ ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วปกติแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่ขยันนะครับ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนถ้อยคำที่เราพูดกับตัวเองครับ รู้ไหมครับว่าในในแต่ละวันเนี่ยเราเราจะคุยกับตัวเองอยู่เสมอครับ เราไม่ได้คุยกับใคร เราคุยกับตัวเองมากที่สุดนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย บางทีเราคิดว่า พอเราตื่นมานะครับ เราบอกจะทำอะไรสักอย่าง แต่เราไม่ได้ทำ เรามีคำว่าเดี๋ยวกับตัวเองเนี่ย มันก็เลยทำให้ หลายๆอย่างในชีวิตอ่ะ มัน มันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ คำว่าเดี๋ยวทำเนี่ย มันเหมือนกับมีตัวคั่นความสำเร็จคุณอยู่ ถ้าคุณก้าวข้ามไอ้กำแพงนี้ออกไปได้เนี่ย นะครับ กลายเป็นว่าทำเดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงกับตัวเองแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับ อาจจะเป็นเรื่องในชีวิตของคุณหรือว่าเรื่องการสอบ การเรียน การทำงาน ความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งสุขภาพตัวเองเนี่ย ถ้าเริ่มต้นจากคำว่าเดี๋ยว เดี๋ยวทำเนี่ย ไม่ได้ทำแน่นอนครับ นี่ก็เป็นข้อแรกนะครับ ที่ผมมาแชร์นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคใน Ebook เล่มนี้นะครับ ทำเดี๋ยวนี้กับเดี๋ยวทำผลลัพธ์สุดท้ายต่างกันมากครับมันจะมาดูที่ผลลัพธ์สุดท้ายนั่นเองนะครับตอนที่เราคิดในใจอ่ะไอ้คำว่าเดี๋ยวทำอ่ะมันยังไม่เกิดอะไรหรอกเราคิดว่าเฮ้ยก็ไม่ทำก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งวันนี้ไม่อ่านหนังสือก็คงไม่เป็นไร วันนี้ไม่ออกกำลังกายก็คงไม่เป็นไร วันนี้กินฟาสต์ฟู้ดหน่อยมันก็คงไม่เป็นไรมั้ง แต่สุดท้ายครับถ้าทำมันไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นด้านด้านบวกหรือด้านลบโอเคนี่ก็เป็นข้อแรกนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์